เป็นไง
อืม
เป็นไง สามสิบบาท
สามสิบบาท
ของแท้ว่ะสามสิบบาท
อะข้าวเนี่ย
ของอร่อยไม่จำเป็นต้องอยู่ในภัตตาคารแพงๆหรูๆเสมอไปนะครับวันนี้เราจะพามากิน แกงถุงแต่เป็นแกงถุงที่ Limited Edition อีกร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะเขาจะมีเมนู signature วันโกนเท่านั้นถึงจะได้กินนะจ๊ะร้านนี้เขาไม่มีชื่อร้านนะครับแต่เขาจะเรียกกันว่าร้านแกงขี้เหล็กนั่นเองก็อย่าเสียเวลาดีกว่าครับไปชมกันดีกว่าครับไก่
จะอะไร ที่เขาว่าเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่
ในย่านนี้เลยนะ
ใช่
ตอนนี้เรียกอะไรว่า
เอ่อ ตลาด เทศบาลโคชสิทธิ์
นี่
หลวงพ่อสำเร็จเนี่ยแหละ
อ่าหน้าหน้าพระหน้าหน้าหน้าวิหารหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์
ใช่ ใช่แล้ว
นี่ไงซอยแรก
ร้านขายข้าว ข้าวร้านขายข้าว เดี๋ยวเราดูก่อนเรา
กินมากเลย
น่ากิน
ข้าวตัวอย่าง
อยู่นี่เดี๋ยวนะ แม่บอกว่า เขาจะขายเฉพาะวันโกน
อะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ชื่อร้าน โต้ เอาอะไรเพิ่ม เมื่อกี้กูสั่งอันนี้ไปสามเพราะมองเตี่ยสองใช่ไหม
อืม
อ๋อทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวัน แต่จะสลับกัน
แต่เราจะสลับเมนู
ใช่ค่ะ
ที่เห็นแม่เขาบอกว่าให้วันโกนจะได้กินอันนี้แม่ผมพูดไม่ไม่จริงมั้งไม่เกี่ยว
ต้มข่าไก่ไก่กับอันนี้
จะเป็นวันโกน
จะมีเฉพาะวันโกน
อ๋อ
ต้มข่าไก่กับแกงป่า
ใช่เดี๋ยวเฉพาะวันโกนเห็นไหมแม่บอกไหม เพื่อสิ่งนี้ครับ
สิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้
เพื่อสิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้เธอ
เอ๊ะ อะไรบ้างยายไก่
pre-order อีกแล้ว
โอ้โหรับหิ้วรับหิ้วรับหิ้วอีกแล้ว
รับหิ้วอีกแล้วครับ
รับหิ้วกันอีกแล้ว
โตก็กำลังจะมานั่งเขาเรียกว่ามาปิกนิกกันปิกนิก
ปิกนิก
ปิกนิกกันสนุกสนุกกันอยู่ที่
ข้างวิหารหลวงพ่อสมเด็จ
ข้างวิหารกันนี่ครับบรรยากาศดีมีให้อาหารปลาด้วยเป็นไง แล้วก็
มาชิมมาชิมแกง
แกง แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กกับอ่า
แกง
อะไรต้มข่าไก่
ที่บอกว่าเขาเด็ดที่สุดในตลาดเลย
ใช่เขาบอกข้าวแกงนั้นนี่คือระดับตำนานของ
ชื่อป้าอะไร
ไม่รู้เขาแต่เขาเรียกป้าขี้เหล็ก
เออ
ป้าขี้เหล็ก ก็ไม่รู้เนาะถ้าใครดูคลิปนี้ก็มาตอบให้หน่อยแล้วกันคนคนโคชสิทธิ์อ่ะ
ไม่เห็นหน้า
เนี่ยถ้ารู้จักชื่อป้าก็บอกผมมาในใต้คลิปนี้นะผมก็ไม่รู้ก็ไม่กล้าถามคนเยอะ
ไปกลัวไปวุ่นขายดีมาก
ใช่พอพอเราพอเราคนเยอะอ่ะ เราก็
โหกินดีอ่ะ
เกรงใจเขาจะไปถามอะไรเขาเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
คนเต็มตลาดเธอ
ไข่
ต้มข่า
ต้มข่าไก่ มีเลือด
ยังไงเดี๋ยวผมดู
มีไก่สดน้ำก่อนเลย
อืม
เขาว่าเด็ด หืม
ดีปะ
โคตรดี อร่อย
นี่ไหม คือ
อือหือ
คือพ่อค้าแม่ค้าชี้เป้านะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคนกินนะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่อะที่ค้าขายตลาดเนี่ยเขาจะติดรถข้าวแกงร้าน
อืม
ยายยายยายป้าป้าคนนี้ดีกว่าใช้คำว่าป้าคนนี้แต่ผมไม่รู้จักชื่อแก
อืม
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็รู้จักชื่อแกก็บอกด้วยแล้วกัน
ใช่ไอ้นี่
แกงขี้เหล็กหนังหมู
ขี้เหล็ก
แกจะใช้หนังหมู
ใส่หนังหมู
อ่า
นี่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  หนังหมู
หนังหมูจ้ะ
น้ำหอมอ่ะหอมแบบ โบราณโบราณบ้านๆอย่างเลยนะ
ชิมเลยเอาเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลย ปุ๊บเขาให้ เป็นไง เป็นไง
อืม
เป็นไง สามสิบบาท เขา
สามสิบบาท
เป็นไงของแท้ว่ะสามสิบบาทอะ
เนี่ยต้องกินกับข้าวเนี่ย
อัดโกโปอัดโกโปอัดโกโปไปเรียบร้อย
อืม
นี
กินข้าว่อืม
เดี๋ยวผมขอชิมแกง แกงเขาหน่อย
อืม
สะใจไหม เปรี้ยวหวาน
โบราณโบราณ
เนาะ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานดูไก่ดูไก่
อืม
ดูไก่เถอะเปรี้ยวหวาน มาสบายสบายกัน
อืม
ชิวๆ ไปกินนั่งหลายร้านละ
นั่งกินหลายร้านแล้วนี่เรามาปิกนิก
นี่นี่กันสนุกสนุก
อืม
เราเป็นเด็กอยู่
กินอะไรก็ได้
ใช่
กินง่ายอยู่ง่ายครับ
เด็กชนบท กินริมถนนกินริมนากัน
โอ้ ได้หมด
จะเป็นสไตล์การจะทำหนัง
อืมไปหนังหนังหมูนะอืม
นะ หนังหนังแบบนี้ อือหือ
อืมเอาให้เจียวสักใบ
เนาะ ก็จะขายวันโกน
เออก็จะมีเพิ่มมาแค่สองอย่างวันโกนวันนี้ก็ขายสามอย่าง
อืม อืม วันโกนจะเป็นห้าอย่าง
อืม
นะห้าอย่างเนี่ยจะมีหลักๆก็คือ
ที่หลักๆเลยนะ
เกี๊ยวไอ้ข่าไก่
ต้ม ผักไอ้ ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กแต่หลักๆอ่า
ต้มไม้นี่ ต้มจืดมะระ
อืมแล้วก็แกงที่จะมาตอนเฉพาะวันโกนก็คือต้มข่ากับแกงป่าอ่าแกพูดนะอ่า
แกงป่า สองอย่างเพิ่มอืม ถ้าใครอยากกินแกงป่าก็ต้องผ่าต้องมาวันโกน
ใช่ แต่วันนี้ผมจะขอนำเสนอสองเมนูนี้ก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าที่ผมกักแกงป่าไว้เพราะว่าแต่แกงป่าเขาอร่อยนะ
อืม
ผมเคยแอบชิมมาแล้วแต่ที่ผมกักไว้เพราะผมมีร้านแกงป่าอีกหลายร้านที่ผมจะนำเสนอในหนองแค
ใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตีกันนะ
<laughs>
อ๋อแต่อันเนี้ย
อันนี้ก็
โอเคละ ขี้เหล็ก
วันนี้เขาอร่อยนะ
อืม
ต้อง เลยหากินไม่ได้หรอกพวกนี้เขาเรียกว่ารสชาติแบบว่า
เนาะ
ฝีมือฝีมือแม่ฝีมือยายอะไรเงี้ยเออ
เออใช่ใช่ feel นี้เลย
อยู่นั้นน่ะ
อ่ะมาวันนี้เราก็ได้สาระกับการมากิน
ไป อาหารถุงอ่ะแกงแกะแกงแกะแกงแกะ
อาหารถุงกัน แกงแกะกันแล้วเรียบร้อยแล้วครับวันนี้แล้วเจอกันใหม่เนาะเฮียโจ้
ก็ ใช่ก็ฝากด้วยนะครับอย่าเอาเป็ดมาปล่อย
ครับ อย่า <laughs> นี่ฝากด้วย ฝากด้วยอย่าเอาเป็ดมาปล่อย โอเคนะครับ เรากำลังจะได้สาระแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาเป็ดมาปล่อยทุย ก็ฝากด้วยครับโดนใจเฮีย
ครับผมไป
เจอกันคลิปหน้าครับ